กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย และนี่ก็คือการสรุปเนื้อเรื่อง The Evil Within ภาคที่ 2 นั่นเองครับ เรื่องราวในภาคนี้นั้นจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเราไปรับชมกันได้เลยครับ เกมนั้นได้เริ่มขึ้นโดยที่เซบาสเตียนนั้นได้ตื่นจากฝันร้ายที่เขานั้นไม่สามารถช่วยลูกสาวของเขาจากเหตุการณ์ไฟไหม้ได้ แต่หลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าคิดแมนนั้นได้อยู่ต่อหน้าของเขา และเราก็จะได้รู้ครับว่าหลังเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลบีคอนเซบาสเตียนนั้นก็ได้ตามหาตัวคิดแมนมาตลอดเป็นระยะเวลาถึง 3 ปี ก่อนที่เซบาสเตียนนั้นจะถามคิดแมนเกี่ยวกับโมเบียสแต่ทว่าคิดแมนนั้นก็ไม่ได้ตอบคำถามของเซบาสเตียนเลย ก่อนที่เธอนั้นจะยื่นรูปถ่ายครอบครัวของเซบาสเตียนให้ และก็ได้บอกกับเซบาสเตียนว่าลิลลี่ลูกสาวของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่ เซบาสเตียนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยครับ และคิดแมนก็ยังได้บอกเพิ่มอีกว่า เธอนั้นต้องการความช่วยเหลือของเราในการช่วยลิลลี่ เซบาสเตียนที่กำลังช็อกหลังจากที่ได้รู้ว่าลูกสาวของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่ กลับต้องมารู้ว่าเธอนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายอีกครั้งหนึ่ง เซบาสเตียนก็เริ่มอาละวาดในทันทีครับ ก่อนที่คิดแมนนั้นจะฉีดยาสลบให้กับเราจนทำให้เรานั้นสลบลงไป หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาก็พบว่าเรานั้นได้อยู่ที่ศูนย์วิจัยของพวกโมเบียสที่นี่เราก็จะได้เจอกับระบบสเต็มที่พวกโมเบียสนั้นสร้างขึ้นมา โดยที่พวกเขานั้นได้ใช้ลิลลี่เป็นศูนย์กลางของระบบ แต่ว่าเมื่อสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานั้นลิลลี่กลับหายตัวไป และสภาพแวดล้อมของสเต็มก็เริ่มพังทลายลง พวกเขานั้นเคยส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปในสเต็มแล้ว แต่พวกเจ้าหน้าที่นั้นกลับขาดการติดต่อไป และหลังจากนั้นระบบสเต็มก็ได้ดับลง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขานั้นต้องการความช่วยเหลือของเรานั่นเองครับ พวกเขานั้นอยากที่จะให้เราเข้าไปในโลกสเต็มและตามหาตัวลิลลี่กลับมา เซบาสเตียนที่ไม่มีทางเลือกก็ได้ทำตามแต่โดยดีครับ หลังจากที่เซบาสเตียนเข้ามาในโลกสเต็มแล้ว คิดแมนก็ได้ส่งข้อมูลทีมค้นหามาให้เรา ก่อนที่เธอนั้นจะบอกให้เรานั้นเดินทางไปที่เมืองยูเนียน และระหว่างทางเซบาสเตียนก็จะได้เจอกับเบรเกอร์หนึ่งในทีมค้นหาที่ถูกฆ่าตาย และร่างของเขานั้นยังถูกหยุดเวลาเอาไว้ในขณะที่ถูกฆ่าอีกด้วยครับ ก่อนที่เซบาสเตียนนั้นจะได้เจอกับเดอะการ์เดียนผีหญิงสาวที่มีเลื่อยที่มือ เธอนั้นได้ออกไล่ล่าเซบาสเตียน หลังจากที่เซบาสเตียนหนีมาได้ เขาก็ได้เดินทางไปเมืองยูเนียน แล้วก็ได้เจอกับโอนิลช่างเทคนิคของโมเบียส พวกเขาทั้งคู่นั้นได้พูดคุยกันก่อนที่โอนิลนั้นจะสอนเราในการใช้วิทยุเพื่อที่จะตามหาแกนกลาง เซบาสเตียนจึงได้ออกเดินทาง เพื่อที่จะตามหาร่องรอยของลิลลี่ แต่ทว่าโอนิลนั้นไม่ได้ตามมาด้วยครับ เพราะเขานั้นหวาดกลัว เซบาสเตียนนั้นได้แกะตามรอยของลิลลี่ จนได้รู้ว่ามีคนนั้นจับตัวเธอไป เขาจึงได้เดินทางกลับไปหาโอนิลก่อนที่จะถามวิธีเดินทางไปยัง City Hall โอนิลจึงได้ mark จุดให้เรา จากนั้นก็ให้เราใช้คอมพิวเตอร์เพื่อที่จะวาร์ปไปยัง City Hall หลังจากที่เซบาสเตียนมาถึง City Hall เซบาสเตียนก็ได้ปะทะกับเดอะการ์เดียนอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ในครั้งนี้เซบาสเตียนนั้นได้เข้าต่อสู้กับเดอะการ์เดียนและสามารถเอาชนะมาได้ หลังจากที่สามารถเอาชนะเดอะการ์เดียนได้ เซบาสเตียนก็ได้เข้าไปในคฤหาสน์และก็ได้เจอกับแฮร์ริสันหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของโมเบียสที่กำลังบาดเจ็บสาหัส แฮร์ริสันนั้นได้บอกให้เราไปเปิดเครื่อง emitter เพื่อให้สภาพแวดล้อมนั้นเสถียรก่อนที่เขานั้นจะตายลง ซึ่งเซบาสเตียนก็ได้ทำตามสิ่งที่แฮร์ริสันบอกครับ เขานั้นได้เดินทางไปเปิด emitter แต่ทว่าชายคนที่จับตัวลิลลี่ไปนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นก่อนที่เขานั้นจะถ่ายรูปเรา หลังจากที่เราถูกกล้องนั้นถ่าย ตัวของเรานั้นก็ถูกหยุดเวลาเอาไว้ ก่อนที่ชายปริศนาคนนั้นจะแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อว่าสเตฟานโน จากนั้นเขาก็เดินมากรีดหน้าของเซบาสเตียน และก็ได้เดินจากไป แต่ทว่าก่อนที่เขานั้นจะจากไป เขาก็ได้เรียกลูกสมุนของเขาออกมาด้วยครับ โดยที่สเตฟานโนนั้นเรียกมันว่าออฟคิวล่าซึ่งออฟคิวล่านั้นก็คือปีศาจที่มีหัวเป็นกล้อง เซบาสเตียนจึงได้เข้าต่อสู้กับออฟคิวล่าและสามารถเอาชนะมันลงได้ หลังจากที่เซบาสเตียนฆ่าออฟคิวล่าลงได้ เซบาสเตียนก็เริ่มที่จะท้อใจครับ เพราะเขานั้นต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคิดแมนก็ได้ให้กำลังใจเซบาสเตียนนะครับ หลังจากที่เซบาสเตียนเริ่มมีกำลังใจขึ้นเล็กน้อย เขาก็ได้เดินทางกลับไปหาโอนิลและก็ได้เจอที่ซ่อนของสเตฟานโน ซึ่งเขานั้นซ่อนอยู่ที่โรงหนัง เซบาสเตียนจึงได้หาทางไปโรงหนัง และระหว่างทางเซบาสเตียนก็จะได้เจอกับยูคิโกะฮอปแมนซึ่งเป็นนักจิตวิทยาประจำทีม พวกเขานั้นได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ก่อนที่เซบาสเตียนนั้นจะบอกกับยูคิโกะว่าโอนิลนั้นยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นเซบาสเตียนก็ได้เดินทางไปยังโรงหนัง และที่นั่นเซบาสเตียนก็จะได้เจอกับสเตฟานโน ซึ่งเรานั้นก็ถามถึงลิลลี่ในทันทีครับ ซึ่งสเตฟานโนก็ยอมรับครับว่าลิลลี่นั้นอยู่กับเขา และเรายังได้รู้อีกครับว่าสเตฟานโนนั้นได้ทำงานให้กับใครบางคน โดยที่เขานั้นทำตามคำสั่ง โดยการลักพาตัวลิลลี่ แต่ทว่าสเตฟานโนนั้นกลับหักหลังคนคนนั้นซะก่อนครับ เพราะเขาอยากที่จะครอบครองพลังนั้น จากนั้นสเตฟานโนก็ได้เปิดฉากการต่อสู้โดยการระเบิดหัวคนในโรงหนังที่เขาจับตัวมา เซบาสเตียนและสเตฟานโนนั้นได้เข้าต่อสู้กัน แต่ทว่าเรานั้นก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ ก่อนที่สเตฟานโนนั้นจะเรียกกล้องยักษ์ออกมาช่วยสู้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเซบาสเตียนก็สามารถเอาชนะมาได้ครับ และที่นั่นเซบาสเตียนก็จะได้เจอกับลิลลี่ลูกสาวของเขาในที่สุด แต่ไมล่าภรรยาของเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาซะก่อนครับ ก่อนที่เธอนั้นจะใช้พลังของเธอแย่งเอาตัวลิลลี่ไป และใช้พลังของเธอนั้นถล่มที่นี่จนทำให้เซบาสเตียนนั้นตกเหวลงไป หลังจากนั้นเซบาสเตียนก็ได้ตื่นขึ้นมาในออฟฟิศของตัวเอง ก่อนที่เขานั้นจะออกเดินทางต่อเพื่อที่จะตามหาไมล่ากับลินลี่ และเขาก็จะได้เจอกับบาทหลวงทีโอดอร์ซึ่งบาทหลวงทีโอดอร์นั้นก็คือคนที่สเตฟานโนนั้นรับใช้นั่นเองครับ แต่ทว่าสเตฟานโนนั้นกลับหักหลังเขาซะก่อน บาทหลวงทีโอดอร์นั้นจึงอยากที่จะขอบคุณเราที่เราฆ่าสเตฟานโนให้เขานั่นเอง ก่อนที่เขานั้นจะชักจูงเราให้มาเป็นสาวก แต่เซบาสเตียนนั้นก็ได้ปฏิเสธไปครับ บาทหลวงทีโอดอร์จึงได้ใช้พลังของเขาวาร์ปเราไปที่อื่น และที่นั่นเราก็จะได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ เซบาสเตียนและผู้หญิงคนนั้นจึงได้ช่วยกันต่อสู้กับพวกปีศาจที่บุกเข้ามา ก่อนที่เธอนั้นจะแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อว่าโทเรสหนึ่งในทีมค้นหา และดูเหมือนว่าเธอนั้นรู้จักเราอยู่ก่อนแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้รู้จากโทเรสครับว่าเธอนั้นเป็นพวกของคิดแมน และพวกเขานั้นวางแผนที่จะช่วยลิลลี่และทำลายโมเบียทิ้ง และคนที่คิดแผนนี้ขึ้นมาก็คือไมล่าภรรยาของเรานั่นเองครับ แต่ทว่าทีโอดอร์นั้นกลับหักหลังไมล่าซะก่อน หลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่จึงได้เดินทางไปฐานที่มั่นของโทเรส แต่ทว่าฐานของโทเรสนั้นกลับถูกถล่มโดยชายสวมหน้ากากคนหนึ่ง แต่นับว่าโชคยังดีครับที่ safe house นั้นยังไม่ถูกทำลายไปด้วย พวกเขาจึงได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน และก็ได้ติดต่อคิดแมนกลับไปเพื่อรายงานสถานการณ์ ก่อนที่พวกเขานั้นจะวางแผนที่จะจัดการกับทีโอดอร์ลง เซบาสเตียนจึงได้เดินทางไปหาตัวยูคิโกะ แต่ทว่าเราก็จะได้เจอกับชายสวมหน้ากากก่อนหน้านี้ และเราก็จะได้รู้ครับว่าชายคนนี้ก็คือโอนิลที่ถูกทีโอดอร์นั้นควบคุมอยู่ พวกเขาจึงได้เริ่มสู้กัน แต่ท้ายที่สุดคนที่ชนะก็คือเซบาสเตียนนั่นเองครับ และก่อนที่โอนิลนั้นจะตาย เขาก็ได้บอกกับเราครับว่าทีโอดอร์นั้นให้เขาสร้างของบางอย่างให้ และให้เรานั้นไปทำลายมันซะ เซบาสเตียนจึงได้ติดต่อกลับไปหาโทเรสเพื่อที่จะให้เธอนั้นมาทำลายมัน หลังจากที่เราทำลายเครื่องนั้น เราก็จะถูกวาร์ปไปที่อื่นในทันทีครับ และที่นั่นเราก็จะได้เจอกับลิลลี่ลูกสาวของเราอีกครั้งหนึ่ง แต่นั่นก็เป็นเพียงภาพลวงตาที่ทีโอดอร์นั้นสร้างขึ้นมาเองครับ เขานั้นพยายามปั่นประสาทเรา และเริ่มชักจูงเราให้มาร่วมมือกับเขา แต่เซบาสเตียนก็ได้ปฏิเสธไปครับ เขานั้นได้ยิงไปที่ทีโอดอร์แต่ทว่าคนที่เขายิงนั้นกลับกลายเป็นโทเรสไป และภาพสุดท้ายที่เราได้เห็นก็คือโทเรสนั้นพยายามที่จะปกป้องเรา ทั้งๆที่เธอนั้นได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นเซบาสเตียนก็ได้สลบลงไป และในความฝันนั้นเซบาสเตียนก็จะได้เจอกับไมล่าภรรยาของเขาอีกครั้งหนึ่ง ไมล่านั้นได้มาเตือนสติเราครับว่าให้เรานั้นเลิกโทษตัวเองได้แล้ว หลังจากนั้นเซบาสเตียนก็ได้ตื่นขึ้น ก่อนที่เรานั้นจะได้รู้ครับว่าโทเรสนั้นได้ตายไปแล้ว เพราะเธอนั้นปกป้องเราทั้งๆที่เธอนั้นได้รับบาดเจ็บ เซบาสเตียนจึงได้เริ่มโทษตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็ดึงสติกลับมาได้ครับ เซบาสเตียนจึงสัญญาว่าจะแก้แค้นให้กับโทเรสให้ได้ หลังจากนั้นพวกเขาจึงได้คิดที่จะไปฆ่าทีโอดอร์ แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าที่มั่นของทีโอดอร์นั้นถูกล้อมไปด้วยกำแพงไฟ ยูคิโกะจึงได้ไปสร้างเครื่องมือที่โอนิลนั้นทำไว้ โดยที่เครื่องมือนี้จะทำให้พื้นที่รอบๆนั้นเสถียรขึ้นมา พวกเขาจึงได้ใช้เครื่องมือนี้ฝ่ากำแพงไฟเข้าไป ระหว่างนั้นพวกเขาก็จะถูกไล่ล่าโดยลูกสมุนของทีโอดอร์ด้วยครับ ก่อนที่ยูคิโกะนั้นจะพลาดท่าและถูกจับได้ และนั่นก็ทำให้เครื่องมือนั้นพังลงไปด้วย เธอจึงได้ถูกเผาทั้งเป็นไป แต่ก่อนที่เธอนั้นจะตาย เธอก็ได้บอกให้เรานั้นไปฆ่าทีโอดอร์ให้ได้ เซบาสเตียนจึงได้เดินทางไปหาทีโอดอร์ จากนั้นทีโอดอร์ก็พยายามปั่นประสาทเราอีกครั้งหนึ่ง โดยการสร้างลูกสาวของเราขึ้นมา แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ผลแล้วครับ เพราะว่าเซบาสเตียนนั้นเอาชนะความรู้สึกผิดได้แล้ว ทีโอดอร์จึงได้แปลงร่างเป็นปีศาจและเข้าต่อสู้กับเรา แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่สามารถเอาชนะมาได้ก็คือเซบาสเตียนนั่นเองครับ หลังจากนั้นไมล่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ก่อนที่เธอนั้นจะสังหารทีโอดอร์ลง หลังจากนั้นเธอก็ได้ใช้พลังของเธอทำลายที่นี่ทิ้ง ก่อนที่เธอนั้นจะจากไป เซบาสเตียนจึงได้วิ่งตามไมล่าไป หลังตามไมล่าทันเซบาสเตียนก็จะได้เจอกับบ้านที่พวกเขานั้นเคยอาศัยอยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นไมล่าก็จะคืนร่างเดิม แต่ไมล่านั้นคิดที่จะให้ลินลี่อาศัยอยู่ที่นี่ เพราะว่าที่นี่นั้นไมล่าสามารถปกป้องเธอได้ แต่เซบาสเตียนกลับไม่เห็นด้วยกับความคิดนั้น เพราะว่าที่นี่นั้นไม่ใช่โลกแห่งความจริง เขาจึงได้ปฏิเสธไมล่าไป หลังจากนั้นไมล่าก็กลายร่างอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เธอนั้นจะเข้ามาโจมตีเรา เซบาสเตียนที่ไม่มีทางเลือกจึงได้เข้าต่อสู้กับไมล่าก่อนที่ไมล่านั้นจะกลายร่างเป็นปีศาจไป พวกเขานั้นได้เข้าต่อสู้กันก่อนที่เซบาสเตียนนั้นจะสามารถเอาชนะไมล่าลงได้ หลังจากที่เธอพ่ายแพ้ต่อเซบาสเตียน เธอก็ได้สติกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ครับ เธอจึงได้บอกให้เรานั้นไปรับตัวลิลลี่ออกมา หลังจากได้ตัวลิลลี่แล้วเซบาสเตียนจึงได้แจ้งกับคิดแมนไป หลังจากที่พวกโมเบียสได้รู้ว่าเราได้แกนกลางมาแล้ว พวกเขาก็คิดที่จะฆ่าเราทิ้งทันทีครับ คิดแมนจึงได้เปิดฉากโจมตีใส่พวกโมเบียสและเข้าไปช่วยเหลือเราเอาไว้ ตัดมาทางด้านเซบาสเตียนต่อนะครับ ระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังจะหนีออกไป ไลล่าก็ได้บอกกับเซบาสเตียนว่าเธอนั้นจะไม่ออกไปด้วย โดยที่เธอนั้นได้ให้เหตุผลว่าเธอจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่นี่ เพราะเธอต้องทำลายพวกโมเบียสทิ้ง โดยที่พวกโมเบียสนั้นจะมีชิปฝังอยู่ในสมอง เธอจึงจำเป็นที่จะต้องอยู่ในสเต็มเพื่อที่จะทำลายชิปนั้น และเธอก็ยังได้บอกอีกครับว่าหากพวกโมเบียสนั้นยังอยู่ ลินลี่ก็จะไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ และเซบาสเตียนเองก็รู้ดีครับ เขาจึงได้ทิ้งตัวไลล่าเอาไว้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ค่อนข้างประทับใจทีเดียวครับ หลังจากที่เซบาสเตียนและลินลี่ออกไปได้แล้ว ไลล่าจึงได้ส่งข้อความไปหาคิดแมน คิดแมนจึงได้สั่งดำเนินการในทันที หลังชิปถูกทำลายพวกโมเบียสนั้นก็ได้เสียชีวิตลงทั้งหมด จากนั้นเซบาสเตียนก็ได้ตื่นขึ้นมาในโลกแห่งความเป็นจริง และช่วยลินลี่ออกมาจากเครื่องสเต็ม หลังจากเรื่องราวทั้งหมดนั้นจบลงเซบาสเตียนและลินลี่นั้นก็ได้ขึ้นรถออกเดินทางไป เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่มีคิดแมนนั้นยืนส่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง The Evil Within ภาคที่ 2 โดยที่ผมคิดว่าภาคนี้นั้นมีเนื้อหาค่อนข้างเข้มข้นทีเดียวครับ และปมต่างๆ ที่ยังไม่ถูกเฉลยในภาคแรกก็จะถูกเฉลยในภาคนี้ทั้งหมด และท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ